ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมเราอยู่กับเกม Arma 3ถ้าถามว่าเหตุผลทำไมที่ถึงเป็นไรนะ เดี๋ยวไปดูเหตุผลป่ะ เอาล่ะนี่เว้ยคนดู นี่คลิปล่าสุด ที่แบบล่าสุดจริงๆนะ เราเมื่อ3 เดือนที่แล้ว ไม่นับไอ้2คลิปล่าสุดที่ลงไอ้ของ Accuracy ของ ไอ้วะช่างแม่งคืออัพ after school นั่นแหละ ก็นั่นแหละตามนั้น ก็ เหตุผลนั่นแหละมันคลิปล่าสุดแล้วก็อัพ3 เดือนที่แล้วนะโอเคเพราะแล้วก็ไปดูคลิปเลยปะ
User joined your channel.
บิงโก้ครับ ไปต่อเลยใช่ไหม
ทำไมตรงนี้มันคุ้นๆจังวะไม่ใช่ใช่ไหม
เราเคยมาตุยกันตรงนี้อ่ะ
ใช่จริงๆด้วย
ไปที่ฟอป3
เรามาตายตอนไหนเนี่ย
เราเคยโดนปิดล้อมนะเมืองนี้แล้วเราออกกันไม่ได้
ตอนที่ผมมาแล้วตายปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นานละกันนานละ
โอเค นั่งรถชิวๆไปโว้ย
ควันดำดี
เดี๋ยวทำไมมันคุ้นๆอย่างเลยวะแถวนี้
ตามเขาไปอ่ะเราเป็นหน่วยปิดท้ายอ่ะ รับทราบครับบอมแบทจะเป็นหน่วยปิดท้ายให้นะครับ
เขาว่าหัวท้ายตายก่อน
เขาบอกว่ามีจักรยานระวังด้วย
จักรยานติดระเบิดนะ
ชนมัน
ถ้าเราชนมันเราก็บึ้มดีครับ
เขาจะเดินเกียร์เข้าพื้นที่อ่ะ
น้ำหนักไม่เกิน40ครั้งแรกในรอบหลายล้านปี ตรงไหนมีเส้นน้ำเงินอ๋อ
น้องเจเราควรแอบดีกว่าไหม
กลัวแล้ว ฟิว
แถวนี้มันคงไม่มีอะไรหรอกคุณปาทาโร่
เขาบอกว่ามันอาจจะมีแอมบูชข้างหน้าเขาเลยลงเดินเท้า
มีแต่ความตายทั้งนั้น
เหลือที่อื่นเอาไป
เข้าไปตัวนี้แล้ว
เดี๋ยวผมลงไปคุยก่อนนะแป๊บนึง
กราฟี่ครับผม
การจอถ้าไม่มั่วเห็นทิศ60มีควันอยู่ใช่ไหม
เขาเข้าได้
ไก่ยังไม่เชียนเท่านั้น
เข้าไปแล้ว
เขาบอกว่ามันว่างอ่ะ
ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถเลยครับ
ว่างใช่ไหม
นายขึ้นผิดคันป่ะเดี๋ยวก่อนนะ
คันไหนก็ได้ไปเถอะคันไหนก็ได้
ต้องไล่ไปลินมันขึ้นฝักคันนู้น
ปรินมันขึ้นผิดคัน
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดไหน
ไม่ไป
ปรินไปขึ้นคันแดงคัน
ไม่ไปอยู่คันนี้อยู่
ปาโลตอนนี้เราอยู่ที่จุดไหน
เราอยู่ก่อนถึง CP9
โอเค
เราจะเข้าฟอป3คันหลังไม่ใช่เหรอวะปริน
คันไหนรถกูวะเนี่ย
นี่ไม่ใช่คันนี้ ไปเถอะไปเถอะเราไปที่เดียวกันขึ้นมาเถอะขึ้นมาเถอะ ไปที่เดียวกัน
ออกไปทางเส้นน้ำเงินเลยออกไปทางเส้นน้ำเงิน
มีคน
ออกไปเส้นน้ำเงินเขาบอกให้ออกไปเส้นน้ำเงินไปตามเขาไป เขาปะทะนะ
ปะทะแล้ว
กูมุดกลับเข้ารถเลย การมีเกม
เขาจะไปเที่ยวฟอสเลยเขา โหดร้าย
เตรียมตัวปะทะนะครับ
ครับพี่แดดครับ
พอซ้ายครับเราจะ deploy รถที่คอม3ถูกต้องไหม deploy รถคอม3นะครับแบกเท่าที่แบกไหวไปนะ เอารถแอบซ้ายเราจะต้องเดินเข้าดิ รถแอบซ้ายดิ
เว้ยจะตัดครับ
ถึงไป deploy
หมายถึงขวาหรือเปล่าครับปัตโล
ใช่ใช่ควรจะจริงๆควรจะจอดในโรงงานนะ
เลยทีมลง ตามมา
เดี๋ยว
ในเขาตีขวาเนี่ย
นายไปยึด A1 ให้ได้
User joined your channel.
มันขาวเข้ามาหลุมเล็ก
เดี๋ยวเราต้องเข้าตึกอาคาร
เนี่ย
มาสแต็กน้ำประตู
มาแล้ว ปรินตื่นยังเนี่ย
เปิดหัวโค้ไปเลย
ไม่ได้
เฟรมชาร์จอะปรินตื่น
มาตาโลมาแล้ว
มาอัลฟาหนึ่งวิ่งเข้ามาเลย
ผมติดอยู่ตรงปั๊ม
มาโลเราเจอกันไหนกัน
มาโล
ฮะ ว่าไงปริน
ไม่มีอะไรผมขอเคลียร์บนตึกก่อน
ปรินมาที่ A1 เลยเราต้องการโค้ด
ไป
เฮ้ยมันมีตัวประกันไม่ใช่เหรอวะโรงพยาบาลเนี่ย ใช่มันน่าจะมีตัวประกัน ที่ทางเข้าอยู่นี่
ปรินไปแล้ว
อ้าวเขาบอกเซิร์ฟมีปัญหา เราพัน shutdown ไม่หายเลยปะ
แล้วแต่กี่นาทีนี่แหละ
ฮัลโหลเซิร์ฟหลุดเหรอ
เซิร์ฟหลุดมีปัญหา
หัวเซิร์ฟไม่โคตรหน่วงเลยเฮีย
ACE ไปวันแล้วมั้ง
โอ้โหแม่งซากรถแม่งจอดเต็มเขื่อนกลางถนนเลยว่ะ
เจ็บตีอาร์มโดนรถสายก็ไม่ขนาดนั้นนะ
KCE ไปหวันก่อนแหละจบแล้วแหละ
ไม่นะชัดดาว
ยังไงก็ไม่ตื่น
เฮ้ยพี่จังหวะนี้เราเดินหาได้ปะ
ไอ้นี่ก็ยิงจังเลย ยิงสวน
หลุดปะสรุปแล้วหลุดปะ
ไม่หลุดแต่มันเหมือนมันโซ่อะมันแหลก อ๋อกลับมาแล้วนี่
แดงมันอยู่บ้านเราหลังนึงครับไป
โอเคแดงพี่
สรุปกลับหรือไม่กลับ
กลับมาแล้ว
ตรงนั้นซีวิเลียนมันอะ
กลับมาแล้ว
คุณไปแล้วล่อขึ้นมาบนตึกหน่อยได้ไหม
ยึดตึกนี้ไว้ก่อนบูทีมายึดตึกนี้ไว้ก่อน
อุ้ยเชี่ย
เดี๋ยวเลสทีมเตรียมตัวไปต่อ
คุณไปทะโลกขึ้นมาหน่อยเหมือนผมเห็นตัวประกันอยู่ตึกด้านหน้านู่นเลย
ระวังนะอย่ายิงเกียวอัด
ผมเห็นตัวประกันนั่งอยู่บนดาดฟ้าอุ้ย
เอาหัวมัน
ผมโดนยิงกดมาจากตรงจุดไหนไม่รู้อะ
น่าเป็น HVT
Red team พร้อมยัง
มีอยู่สองคนเนี่ย
ที่บูกันตึกนี้ก่อนใช่ป่ะคุณแปทโล
ยึดตึกนี้ก่อนเดี๋ยวรอ shutdown ตื่น พอดีมันเพิ่งหลุดไป มาเร็วคุณเก่งที่เราตึกก่อน
Enemy down one ครับ
เฮ้ยตึกนี้ทำเลดี
ใช่ใช่คุณแปทโลตรงนู้นตรงนู้นไหน
เห็นตลอดแนวถนนเลย
นู่นนู่นนู่นตรงนู้นเห็นไหมที่ผมชี้อะ นู่นนู่น คุณแปทโลเข้ามามุมนี้
มันไม่ใช่ภารกิจเรา
ตัวประกัน
ไหนอะ
มีมาจากน็อตอีทนะ
เขาถืออาวุธป่ะน่ะ
น่าจะถืออาวุธนะ ตรงไหน ตัวประกัน ปืน มันถือปืน บอมแบทยังไม่ได้เข้า A2 ครับเรามีคนดาว คุณเก่งพร้อมเข้า A2 ยัง
พร้อมแล้ว
ดาวตื่นยัง
ยัง
มันมีวิ่งออกมาจาก A2 เต็มเลย
เฮ้ยมันป้อมปืนกลเฮ้ยป้อม
ไอ้ GL ยัด
ชิป
เอาหน้ากันไอโฟนตื่น
ตกไปแล้วเนี่ยตายแล้วตายแล้วเนี่ย
ตื่นเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาเฮ้ย
นอนเสียเวลาจริงๆตื่นเถอะ ตื่นเถอะ
ที่ไป
เอาปาทโลดาวเหรอ
ลากลงมา
ป้อมปืนอยู่ตรงไหนฮะ
ป้อมปืนดาวแล้ว
โอเค
นิ้วใหญ่แต่หมวกก็ตื่น
ป้อมปืนอยู่ตึกไหนเนี่ย
ไกลอ่ะ กลางถนนเลย
ไม่ยังไม่ดาว
มีคนดาววะน่ะ มีคนดาว มันอยู่กลางถนนเลยแจ้งไทเกอร์
ล้ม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 
มันประชิดแล้วมันประชิดแล้ว
แจ้งเรากำลังโดนอัลฟาทูนะไทเกอร์
เนี่ยมันหลุดมาหาเรา
คนเจ็บ
มาลงมาเลย
ไม่ได้
MG ดาว MG ดาว อีกตัวหนึ่ง
จะดาวฮาร์เลย์ตก
เปลี่ยนแม็กครับ
มา
เหลือกี่คนตอนนี้
ผมกับไวเดท
ใครนะ
ไวเดท
ไวเทสลวกอยู่เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้ชัดดาวแล้ว
น้องเจช่วยด้วย
ทำไมเจ็บหน้า
โอ้โหแม่งโดนยิงหัวที่ว่ากูมีหมวกกันไอ้เหี้ย
ก็วางตรงประตูซะ
เฮ้ยผมเจ็บขาช่วยผมด้วย
ถอดโทนิเก้ก่อน แล้วก็ทำแผลตัวเอง
ช่วยผมด้วยผมเจ็บขา
เราต้องตีเข้า A2 ทุกคนเราจะไปตี A2
รอแป๊บนึงไปโลดเดี๋ยวตามลงไปแป๊บ
ไปเคลียร์
มา
เฮ้ยข้างหน้า
มันหลบเข้ามุมตึกไปแล้วมันหลบเข้ามุมตึกไปแล้ว ไม่ได้พกระเบิดมาเฮ้ยในตึกปะ
กันแรกเคลียร์ มันเข้าสอง
ระวัง
เอาจะดาว
แม่ดาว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 หนึ่ง
อีกแล้วเหรอ
น้อง
ลากไปลากไป
โจมาม่าในโฮพื้นที่ก่อนได้ไหม
ได้
โฮพื้นที่ก่อน
โอ้นิ้วแหย่จมูกก็ตื่นแล้ว อ้าวชิบหายไม่ตื่น
ลากก่อนไหมลากเข้าที่กระบังก่อนไหม
ลากไปลากไปลากไป
มาแล้ว
ลากถอยหลัง
เราถอยเข้าเราไม่ออกไปนะ
ลากถอยหลังไป
ลุกขึ้นมาเดี๋ยวแบกเข้าที่กระบังกัน
ใครวิ่งผ่านไปไม่เคลียร์บอดวะ
เราวะ <laughs> หมายถึงเราวะ โจมาม่า
ผมอยู่ชั้นสอง
กระจายตัว
หมอ
เคลียร์พื้นที่
อะไรเหรอ ใครล่วงอ่ะ ดาว
พวกนายก็ดูหลังน้อย
ดัดฟ้าเคลียร์
รับทราบอย่าไปคนเดียวสิ
ที่มันยืนหัวโดดีไม่จ่อหลังตายยกแกง งานหยาบนะอีพี่เพิ่งซ้อนไป2 เข็มนะ
ฟ้าโฟนะ เราต้องเก็บตึกข้างหน้าเปล่าวะเอ้ยตึกข้างหน้ามันยิงทะลุอ่ะ <laughs> เฮ้ยแล้วทำไมเรามีแค่เนี้ย ทำไมเรามีแค่เนี้ย
อยู่ข้างหลังอีกสองคน
โอเค
ใครก็ได้ยัดระเบิดตรงนั้นหน่อยที่ผมชี้อ่ะเออนั่นแหละ
ทางซ้ายไปได้นะ
ออกซ้าย ฮัลโหลมาอยู่ปะเนี่ย
มาร์คพิมพ์ไมวาร์ปเลยไหนไว้เด็ดขึ้นข้างบนเลย ตามหลัง
ชัดดาวดันมาดิ
แป๊บนึงยังไม่ได้ยาสูตรพิเศษเลย
นี่เราขึ้นเกียร์ตึกเหรอ
ใช่
มีพีเจป่ะ
ไม่แน่ใจ คิดว่าไม่มีนะ จะทำอะไรเหรอ
เราตัดขาที่ต่อไป
โอ้ยควันคือเยอะแท้เนาะ
ควันศัตรูดิ
ไอโฟนดาว
ดาวไหนอ่ะ
ดาวอยู่นู่นฝั่งตรงข้าม
ตรงข้ามแม่น้ำมี friendly นะอย่ายิงนะ
ไอโฟนนอนตายแม่งอยู่กลางทาง
อ้าวแล้วมีใครกลับไปช่วยอ่ะ
ชั้นสองยังไม่เคลียร์
มันตายอยู่ที่ไหนอ่ะมันดาวอยู่ไหน
จะดาวอีก
นอนแองแมงเนี่ย ที่230ไม่รู้โดนอะไร
มีใครขึ้นชั้นสองไปเคลียร์ยังฮะตึกเนี้ย ไปดิ
ไปเก็บหน่อย
เจอชั้นดาวยังอ่ะ
เจอแล้วเอาตื่นแล้ว
โอเค
วิ่งมาเอง
ไอ้คุย โมซินยิงผม
โอเคมีศพอยู่สองศพตรงนี้
เคลียร์หมดยังไทเกอร์
ชั้นสองกำลังเช็คเคลียร์ครับ
เข้าอัลฟา5นะ
ชั้นสองฝั่งอีจะไม่เคลียร์นะ
ปัทโลเรานำดันนำอีกทีมก่อนอ่ะ
ใช่เราดันน
ำว่าแล้วทำไมโดนยิง
เคมาสักที
ไปหาใครนะคุณเก่ง เข้าไปเคลียร์ตึกยัง
เก่งนี้อยู่ตรงประตูหรือเปล่า
ใช่
ตรงข้ามอย่างเยอะเลยครับ
ตึกฝั่งเสาเต็มเลย
โอตรงนี้ก่อนดีกว่าโอตรงนี้ก่อนเราไปไม่ได้นะเพื่อนดันไม่ทัน
เราไม่เก่งเกิน
เราบอมแบทครับออคอไซดันถึงไหนแล้วครับ
วาตาโร่
เขามีคนเจ็บอ่ะ
แต่เด็ดมีใครบาดเจ็บบ้าง
ทีมอื่น
โอ้ย
ไม่หมายถึงทีมเรา
ไม่ยังไม่มีนะ
ทีมเราไม่มีทีมเราไม่เก่งเกิน
ทีมเราไม่เจ็บแต่ดาวเลย
ยิงเกลียว
บอลโลของคนมาร์คหัวเขียวไหม
หัวเขียวได้
อีกนี้นู่น2 2 ตึกเล็กๆขวามือ ชั้นสองขวามือข้างไอ้สแลมเขียว
เห็นแล้ว
เอาอันนี้ยัดได้ไหม
ตึกนั้นยาตึกนั้นยาตึก HVT ไม่ใช่เหรอ ตึก HVT
มันตึกไหนอะที่คุณบอกให้ผมยิงเดียว
ไม่เป็นไรเป้านิ่ง
ชัดดาวอะไรอีกแล้วเนี่ยชัดดาวล้มอีกแล้ว
ชัดดาวอยู่ไหนเนี่ย
น้องมาไอ้
ติดอีกแล้ว
หน้าอยู่ด้านหน้าน่ะ
มันกินลืมกินน้ำหมดอ่ะ
แม่งมันแหลกอ่ะมันทำอะไรไม่ได้เลย
ตัวล่อกระสุน
พูดถึงกินน้ำขอบคุณที่เตือนครับบัตรโล
ใช่อย่าลืม
โอเคกำลังจะมีคนที่สอง
อยากได้ที่เย็บอะเดินช้ามากเลย
โอเคตัด
เจน้องเจต้องคุย50แทนก่อนได้ไหมติดตุลาแป๊บนึง
ไม่ได้
น้องเจค้าง
ชัดดาวต่อ50ให้หน่อยได้ไหมให้น้องเจคุมก่อน
ตอนโลก
ไม่ได้
ผมคิดว่าน้องเจมค้างนะตอนนี้ผมเห็นน้องเจ moonwalk อยู่
นายอะค้าง เซิร์ฟไปแล้วจบ
ต่อ50ให้หน่อย
นายค้าง ไม่นายแหละ
เราค้างอ่ะ
ค้างหมดเลย
ต่อยังไง
ต่อเกมเซิร์ฟไปหมด
เครื่องบินเรายังบินที่เดิมเลย
เชิบ
ไปวันเลยอ่ะ
ทุกคนยังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ครับ
ทำไมผมเห็นทุกคนนิ่งวะ
นายโดนเซิร์ฟเวอร์ดู
ไหนเซิร์ฟก็แหลกแล้วเดินไปดูศัตรูอะ
เซิร์ฟค้างเว้ย
2,000 years later.
กี่โมงแล้วมันจะ 3 ทุ่มครึ่งเลย เอ้ยผมเห็นคนขยับ
เราขยับจริงไอ้ชิบหายเลยนะ
ขยับได้นะเนี่ย
ผมเดินกลับแล้วผมเดินกลับมาแล้ว
ขยับแล้วนะ
ผมเห็นใครขยับคุณสวัสดิ์ไอ้คุณไม้ป่ะคุณไม้
เดี๋ยวไว้มันขยับนิดนึงวะ ใครวิ่งไปวิ่งกลับเลยนะ
ผมเอง
เริ่มขยับแล้วเริ่มขยับแล้วรีบกลับมาเลย
ฝั่งที่เรามองอยู่มี enemy หมดเลยไม่มี HVT
อ่ะงั้นก็เดี๋ยวมาเจอกันวันศุกร์นะครับ เพราะว่าวันนี้รู้สึกมันจะเริ่มมีปัญหา เริ่มจะขัดข้องทางเทคนิคกันนิดนึงนะครับโอเค งั้นเดี๋ยว ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นวันศุกร์นะครับแต่ว่า ตัว mission อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมนะเพราะวันนี้มันเล่นกันไปเกินครึ่งแล้วเดี๋ยวอาจจะขอเปลี่ยนรูปแบบเนาะ ก็ถือว่าเหลือเล่น2วันไปแล้วกันนะครับขออนุญาตเปลี่ยนแนว mission เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วกันแต่ว่าที่เดิมนะแต่ขอเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้เล่นไปเกินครึ่งแล้ว โอเคไงเดี๋ยวว่าเจอกันวันศุกร์นะครับขออภัยนะครับมันมีปัญหานิดนึงนะขอโทษด้วยนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
แยกย้ายครับแยกย้ายแยกย้ายแยกหนีแยกหนี
User left your channel. User left your channel.
ทำไมวันนี้เลิกเร็วจัง
เราไม่เก่งเกินเซิร์ฟแตก
เซิร์ฟแตก
ไอ้ห่า
โอเคก็ดูจบคลิป
บ้านแหลกจน
นี้ครับเจอกันที่หน้าครับบ๊ายบาย
มันแหลกจนแบบเล่นไม่ได้เลย
เซิร์ฟระเบิดระเบิดเลยมึงเอ้ย
ปรับ ไอ
鹿の子のこのここしたんたん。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 鹿の子のこのここした。